เด้มันก็ลดค่าใช้จ่ายไปอีกกันได้พี่น้องเนาะเพราะว่าจ้างช่างเพิ่นนี่ก็บ่ได้ถูกๆเด้ คิดว่าเฮือนน้องนุ่ง
พอดี
30ล้าน
เพิ่นว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ สาวบุญมาแจ้งข่าวดีเรื่องเสาเฮือน
โอ้
แล้วเพิ่นว่าเสาเฮือน12ต้นเพิ่นว่าจังซี่ ถ้าเพิ่นก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะและทางโดย
โอ้แสดงว่าเช้านี้อาจจะมีบัดนี้
และบัดนี้ เพิ่นพอดีมื้อต่อมาและทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ยินที่ว่าสาวฝนเว้าว่าอยากได้ห้องน้ำ ที่ว่าบ่เลือกเสาหั้นนะ
อ่า
และทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยว่าให้สาวฝนเลือกอีกเทื่อนึง แบบว่าให้โอกาส สาวฝนก็ยังยืนยัน
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นเนาะน้องๆเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเด้น้องแววตานั่น
อยู่ดินอยู่เนาะ
เพิ่นสิยู่ดินนะนี่เฮ็ดละหัวบ่เนาะ โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดย
เอาคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่อยู่ทาง อยู่ทางบ้านโพนสิมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็ มาหาทาง สาวพลเพิ่นเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดหัวพี่น้องเอ้ยกำลังฝังหัวอยู่
คือเพิ่นซื้อดินได้จักเดือนแล้วก็
ไล่ๆกันกับลุงน้อยกับน้องโมน้องเตี้ยเพราะว่าที่ดินกับทางพระอาจารย์เพิ่นนั่นเด้น้องแววตา
เดียวกันเลย
เจ้าเดียวเพิ่นเนาะมานี่ให้จังได้เจ้าถ่ายบ่คลิปนี่
คือสิบ่ได้ถ่ายดอกเนาะเพราะยังอัปโหลดคลิปอยู่
ยังอัปโหลดคลิปอยู่ เอาจันพอดีแล้วจันเป็นมือกล้องให้ก็ได้จัน
โดย
เนาะให้น้องๆแววตาเป็นมือกล้องให้ก่อนจะคิดได้ชิ้นในการจับกล้องเด้เห็นบ่น้องเมฆนะ <laughs> เนาะเอาจังใดทั้งบ่ต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางบ่ต้าในเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบมกขอบใจเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ คลิปนี้ก็ คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ ผ่านมาทางนี้แหละก็เอ้าว่าทางสาวพลเพิ่นก็กำลังเฮ็ดหัวเฮ็ดแคพอดี แวะเยี่ยมยามทำข้าวเบิ่งก่อนแล้วก็ซื้อขนมเนาะมา ฝากน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปแต่น้องแววตาเนาะ โอ้ทาง เพิ่นจ้างบ่หรือว่าจังใดเนาะ
เฮ็ดเป็นหัวได้เนาะ
แม่นคือดินของเอื้อยผลเพิ่นนี่จัก เพิ่นเว้ามื้อนั้นนี่เด้เนาะคานี่เพราะว่านี่มันเป็น2ล็อกเลยเด้พี่น้อง
โอ้ตอนแรกคิดว่าพุ่นเด้
บ่ เป็น2ล็อก อันนี้เด้ ดินงามอันนี้นะเนาะพี่น้องดินงาม ดินเพียงคัก อ๋อทุกไปผลเพิ่นคนเองใส่เองเลยบ่ โดยสบายดี โดย อ่ะเนาะขนมไว้ให้น้องๆเพิ่น
โดยขอบใจเด้อ
โดย อ่ะจ้างบ่อันเอื้อยนี่หรือจังไดนี่
บริจ้าง
เอาอ่ะเฮาขออนุญาตนิดไมค์ก่อนเอาไว้รถก่อนก็ได้เนาะน้อง น้องแววตาเบิ่งแน่เนาะเก่งก็ดีเหรอ หาเพิ่นบ่ซะหรือว่าจังได
โดยอันนั้นน้องชายอันนี้น้องชายหลาอันนั้นน้องชายผู้ทิศหลา
สองคนเลยบ่
โดย
โอ
หาเพิ่น
้
หาอะไรกะให้กินน้ำกินในซื้อบัตรเติมงอกเติมเงิน
โดย ผู้ใดดีนั่นเนาะจำไอ้ได้อยู่บ่ โดยโหมาช่วยเพิ่นกะ มาเบิ่ง
มาเบิ่ง
<laughs> มื้อนี้สิแล้วอยู่บ่เอ้ย
บ่แล้วทั้งมื้อนี้
บ่แล้วเนาะ
โดยบ่แล้ว เฮาก็คอยเฮ็ดไปนี่แหละ
โดย ก็
ว่ามื้อนี้มากะซ้ำว่าเฮ็ดต้นเที่ยงเด้ซะ
โอ้เฮ็ดตอนนั้นแชทบอกบ่แชทมาจัก
อันต้นแซดบอกนะยังบ่ทันได้เฮ็ดซ้ำ
ยังบ่ทันได้เฮ็ด
โดยมากะ
บ่ทันมา
โดยมาว่าสิมาแต่เช้าพอดีไปหับทางพ่อแอดดี้ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกว่าไฟฟ้าดับก็เลยไปหับเพิ่น
โดย เนาะพี่น้องเนาะ มาหยังอันนี้ทั้งอันนั้นทั้งน้องหมู่เพิ่นก็มาเฮ็ดกระท่อมแล้วบ่ฮะ
โดย
โอ
เพิ่นมาเฮ็ดกระต๊อบแล้วเพิ่นสิออกมาอยู่แล้ว
้ โดยโอ้คักๆเนาะบัดทางเจ้าได้ฉันมีข่าวดีแล้วบ่เรื่องเฮือนนี่
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โดยถอกเขาสิรถ
อ๋อ จังได้ฉลานบ่นี่
อันนี้หมู่ทั้งน้องชาย
อ๋อเก่ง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 โอ้ชื่อจังใดเด้นี่เนาะ
กุกกี้จิมมี่
คุกกี้โอ้อันนี้ก็จะมีจะมั่ม
โดย
<laughs> น้องจะมีจะมั่มเพิ่น เพราะว่าบัดเฮือนเพิ่นจะตั้งเสานะ
อันนี้เฮือนเพิ่นอยู่ละเก้าเด้
โอ้โอ้จัก
คือได้ยินว่าแม่มีบ่ได้ยินเพิ่น
โอ้จักว่าทางงานช่องตู้ซิดบ่
โดยทางตุซิ
โอ้เห็นคุ้นๆนะอันนี้มันอยู่ใช้น้องปูปลาได้จักล้อแล้ว โดยสบายดี โดยพอแรกก็มาให้กำลังใจเนาะ <laughs> ตั้งได้เฮือนเจ้าสำเร็จเลยล่ะ ยังอยู่ โอ้ ส่วนโอ้เนาะกำลังจะถามว่าส่วนมีบ่ เนาะน้องเวลตา อ่ะจับกล้องให้แน่สันเบิ่ง ส่วนช่วยเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลงได้อยู่บ่ขี สัญญาณมีอยู่บ่ สัญญาณบ่อย่างแห้งเนาะ ขับมาบัดอากาศดีแน่พี่น้องเอ้ย มา เอาสีขาวมาเกลือขี้ตมก่อนมื้อนี่
<laughs> บ่ขี้ต้มธรรมดาได้บ่ออกได้ เฮามาไว้ด้นก็เลยมันก็แข็งแน่
เอาน้ำสิอีกบ่
โดยเอานั่น
กะไข่ดอกเพราะว่าเฮาใช้ละคั่วซื่อเด้
โดย
แต่ว่าคือเอาเฮาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนี่มัน อ้วนเห็นแล้วเหรอวะเอ้ย
โดย
พากันเฮ็ดกับบ่เฒ่ามันคักแล้วพี่น้อง เอาลงไปกอยใช้ลักมันเลย
โอ้
เอาดินแห่ดินทรายลงไปโคลนกันเลยบางลักก็ได้ แต่มันก็แน่นอยู่นะแต่ว่ามาตรฐานกับบ่ซ้ำพุ่นตัวนี้นะ
บ่ซ้ำเฮาก้อยก่อนเนาะ
แม่นเฮากอยก็มันก็สิเข้าเนื้อเข้าหนังแน่ คือว่าพื้นคือตำบักหุ่งกับอันว่าอันนี้แหละ ตำเอากับเฮาอัน
คนเอา
คนเอา บ่ตำใส่โคกก็สิเข้มกว่า สุกได้บ่กล้าซ้ำนี่ ฮะ
ได้อยู่
ได้บ่ หรือว่าเอาเต็มบ่ เอาเต็มเลยอ๋อ มาแห้งขนาดบาทนี่ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ มาสิอีกบ่
โดย
มาน้ำสิอีก คือทาง เพื่อนไอ้พัดเพิ่นเนาะเพิ่นก็ จังไดเพิ่นเอาน้ำสร้างขึ้นมาบ่นะ โอ้ บัดทางเอื้อยผลเพิ่นก็ได้แล้วเนาะน้ำสร้าง
โดยได้แล้วน้ำโดยออกแห้งอยู่
ถือว่าออกแห้งอยู่บ่ ได้เรื่องอยู่เนาะ
โดย
ได้เรื่องอยู่เพิ่นว่า ดีใจน้ำเอ้ย ก็เรื่องเฮือนเรื่องอย่างนี้ยังเนาะเอ้ยเนาะ
โดยยัง
ยังบ่มีข่าวดีแบบว่า ทางนั้นทางนี้มาแจ้งเลย
โดย
อยากมีอยู่บ่
อยากมีอยู่
อยากมีอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยบ่ตาก็อยากมีเด้สิได้ว่าเอ้ามีเลยสินะเอ้ยเพิ่นโอ้คือสิบ่เว้า
ให้ป้าตาถึกเลข4โตหรือว่า6 โต
อ๋อสาธุมื้ออื่นนี่แหละว่าเนาะรางวัลที่หนึ่งเลขไทยนะ
เออ
บ่หลายเรื่องเลข FC เพิ่นจะว่าบ่ตา เฮ็ดซั่นก็เว้าแต่เลขว่าซั่น เว้า ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ
อยากถึกเนาะแต่ก็บ่ได้ซื้อจักสิถึกจังไดบ่
เว้า แม่นว่าเฮาบ่ฮู้ดอกหั้นนะว่ามันสิออกตัวใด
โดย
ก็เว้าลิ้นเว้าหัวกันไปซั่นล่ะ แต่ก็ซ้ำถึกรางวัลที่1 6โตคือเพิ่นว่านี่ก็สิช่วยอยู่พี่น้องเอ้ย สิเป็นผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเองซะ ป้า6 ล้านเนาะแบ่งซอยเอื้อยเพิ่นนี่ก็ บ่ได้ บุญนำกันอยู่ได้นี่ แต่ก็คือว่าหั่นแหละบัดทางผัวอันของเจ้าน่ะเพิ่นเฮ็ดเวียกหยังซะ
เพิ่นเฮ็ดก่อสร้าง
หั่นดิแต่ว่าเราแบบคือมีแบบว่างบเข้ามานี่ก็เราก็พอแก้ไขได้อยู่เนาะ
โดยก็ได้อยู่ มื้อนี้เพิ่นก็มาแล้วมื้อนี้
ผู้นางขุด
เสื้อสีดำโดย
ขั้วแล้วว่ะ บ่แล้วสิเข้าไปทักทายกับอ้ายเพิ่นเนาะมาส่วนดินให้เพิ่นอีกก่อน
มันก็โดย
แบบว่า เราก็ชำว่าก่อก็อย่างนี้พอได้ติเนาะ
โดยได้อยู่ก่อน
เด้มันก็ลดค่าใช้จ่ายไปกันได้พี่น้องเนาะเพราะว่าจ้างช่างเพิ่นนี่ก็บ่ได้ถูกเด้ คิดว่าเฮือนน้องนุ่ง30 ล้านคือ บ่ได้ติดแต่เพดานกับติดกะโหลนะ ก็ วันที่1เนาะอาจจะได้ขึ้นส่งรถถีบไฟฟ้าน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ไฟฟ้า
แม่นเพิ่นให้เอาลงมาแปลง ใส่ก้อนแบตใหม่
อ๋อ
เอาเบิดเลยบ่ใส่เนาะผู้อยู่เฮานี่ เอาเบิดเลยบ่ซำนี้หรือว่าจังไดเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่ง
พอบ่
ได้บ่ละ พอเนาะ เอาเชิญมาเอาอีกมาเลย
<laughs>
ใครเนี่ยเรากราบเนาะ
เอากราบ
<laughs> เก่งเลยพี่น้องเนาะซอยกัด เธอบัดทั้งน้องโม่เพิ่นได้ซะเพิ่นก็มีข่าวดีแล้วบ่น่ะ
โดยเพิ่นมีข่าวดี
โอ้มีข่าวดีได้เพิ่นเนาะ
โดยเรื่องหัวแล้วก็เสาเฮือน
โอ้น้องโม่หั่นนะ
โดย หัวเสาเฮือน
บัด คือได้ยินบ่แสนเว้าแว่วๆคือว่าทั้งชาวบุญฮับของไผจ้ะบ่แม่นของเจ้าบ่
บ่
บ่แม่นบ่ ชาวบุญนี่ฮับทอนลักหัวนี่บ่ ทอหัวนี่บ่โอ้ยันว่าแบบมีข่าวดีเรื่องเฮือนแต่ว่าเพิ่นยัง
โดย โดยเขาจะ
บ่ได้เซอร์ไพรส์นะเนาะ <laughs> แสดงว่ายังอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเราชีวิตแต่ผ่านมานี่ก็ถือว่าลำบากนั่นแหละเนาะ
โดยมีแต่ทางสาวบุญบ้านเฮา
ลำบาก
เมื่อนั้นเพิ่นมาแจ้งข่าวดีที่แรกอะ เสาเฮือน
ชาวเฮือนบ่ทางเจ้านะ
ที่แรก อันที่แรกนะเสาเฮือนแต่ว่าเพิ่นแบบอยากมาเซอร์ไพรส์หั้นนะเพิ่นก็เลยถามว่า สมมุติว่าเสาเฮือนกับห้องน้ำนี่สาวฝนสิเลือกหยังเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
แล้วเจ้าว่าจังได๋
แล้วทางสาวฝนเลยว่าเลือกห้องน้ำ เลือกห้องน้ำเพราะว่าเพิ่นถามว่าเป็นหยังจึงเลือกห้องน้ำเพิ่นว่าสมมุติซื่อๆเพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้เป็นหยังจึงเลือกห้องน้ำสาวฝนเลยว่า เลือกห้องน้ำญ้อนว่าสมมุติว่าบ่มีเฮือนเฮาย้ายกระตูบมา แล้วเฮาก็พอได้ใช้ มันเป็นสิ่งจำเป็นของเฮา
แม่
ถ้าว่าเอาเสาเฮือน ถ้าเฮายังบ่มีงบมาเนาะเฮาก็
แต่เช้า
ได้แต่เสา
โอ้
แล้วทางสาวฝนก็เลยว่าขอเป็นห้องน้ำ แล้วบัดนี้ทางสาวฝนว่าอ้าวมันก็ตรงข้ามกับทางผู้ใหญ่เพิ่น
เอา
บัดนี้เพิ่นว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ สาวบุญมาแจ้งข่าวดีเรื่องเสาเฮือน
เอา
แล้วเพิ่นว่าเสาเฮือน12ต้นเพิ่นว่าจั่งซี้ สาวฝนก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะและทางโดย
อ๋อแสดงว่าเช้านี้อาจจะมีบัดนี้
และบัดนี้ เพิ่นพอดีมื้อต่อมาแล้วทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ยินที่ว่าสาวฝนเว้าว่าอยากได้ห้องน้ำที่ว่าบ่เลือกเสาหั้นนะแล้วทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยว่าให้สาวฝนเลือกอีกเทื่อนึง แบบว่าให้โอกาส สาวฝนก็ยังยืนยันว่าเลือกห้องน้ำ ถ้าว่าเพิ่นให้เลือกถ้าว่า แล้วแต่เพิ่นสิซอยแล้วบัดนี้เพิ่นให้เลือกหั้นนะ
อันนี้คือเพิ่นว่าให้เลือกเนาะ
โดยก็เลยว่าเลือก
ในทางที่เพิ่นอยากได้อันแหละแล้วว่าจังได๋ซั่นเพิ่นสิเฮ็ดให้อีกบ่
โดยเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำให้
อ้าวดีใจนำเด้อซะเด้อเนาะโดย
แล้วก็มีแต่เพิ่นว่าให้ฟังลักหัวแล้วและเพิ่นจังสิมาดำเนินการให้ เพราะว่าย่านแบบว่าสับสนกันผู้หนึงเฮ็ดลักหัวผู้หนึงแบบเฮ็ดห้องน้ำหั้นนะ
แม่นๆๆๆเพราะว่าคือทางเอื้อยเพิ่นเว้ามานี่มีเหตุผลได้เพราะว่าเฮาสิแล่นเว้าขออนุญาตนำแล่นเข้าแต่ป่าก็จักสิได้ป่าก็ไกลเข้าไกลเข้าแหละ
อีกอย่างก็มีแต่เฮือนคนเนาะมีแต่ดินเพิ่นหั้นนะ
ห้องน้ำนี่ปัจจัยหลักๆเลยเด้แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮือนใหม่ก็ยะแต่ว่าเฮามีกระตูกเฮาได้นอนได้หยังเด้
มีห้องน้ำเพราะว่าน้ำเฮาก็มีแล้วหั้นนะ ก็เลยว่า คิดว่าได้ห้องน้ำเพิ่นให้เลือกก็เลยขอเลือกห้องน้ำ
โอเคความคิดที่ดี เสาเฮือนนี่ก็สำคัญบ่สำคัญใดนะแต่ว่าถ้าว่าเฮาบ่มีงบในการต่อก็อาจจะนอนกึ่งดึงอยู่แบบนั้น เฮาก็บ่ได้ใช้ แต่ก็สาธุเนาะดีใจนำเอื้อยเพิ่น
โดย
พี่น้องเอ้ยนั่นนี่ละ ก็ค่อยเป็นค่อยไปมีแต่ว่าถ้ารุ่นเบิ่งนำกันเด้อเนาะเรื่อง เฮือนนี่อาจบ่แน่ได้เนาะ จักหน่อยแล้วอันหัวบัด อ้าวเนาะไปแจ้งข่าวดีเอื้อยแล้วแน่เรื่องเฮือนว่าซั่นอุ้ยเนาะ คักแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ได้หลายคนแล้วเนาะได้หลายคนแล้วเห็นตั้งเสาเห็นมีว่ามีเฮือนขึ้นไป จังได๋ล่ะล้อเข็นคือบ่เอามาเลยเพิ่นยังนี่บ่
โดยเพิ่นยังอันปรับ
เนาะจังซั่นก็เอาไปวันนี้ก่อนจะไปย่างไปทางพุ่นก่อนไปทักทายกับทางอ้ายเพิ่นก่อน เนาะ ก็ทางน้องแววตาก็ ตอนมื้อชื่อนี่บ่ลงมาบ่มื้อ บ่ได้ลงมาเนาะ เพิ่นนะครับจะคิดเพิ่น อันนี้ของเจ้านี่ทั้งเบิดนี่จักลักนี่
เพราะว่าบ่ได้นับเพราะว่านับรวมกันเลย นับรวมกันนี่ประมาณ69เพราะว่านับคุ้ม
โอ้69ลัก
โดยแต่ถ้าเบิ่งแบบฟังตัวจริงแล้วมันสิ ตรงกันบ่เพราะว่าสร้างเสานี่68
68เอาแต่ว่านับนี่69
โดย
แต่ว่าสร้าง68เอาสารุ่นเบิ่งกัน
โดยถ้าเบิ่งก่อน
ของลุงน้อยเนาะ เบิ่งเดี๋ยวสิเบิ่งเอื้อยผลเพิ่นพังกับลุงน้อยพังต่างกันบ่ว่าลุงน้อยนี่บ่าวต้าก็ได้ท่วงได้เนาะจักสิผิดจักสิถูกแหละนะแต่ว่า บ่าวต้าบัดอยากแนะนำให้เรานะ ฝังให้มันติดกับแดนรถนะฝังรักแล้วบัดฝังยับเข้าในแดน <laughs> โดยสบายดีไอ้ โดยโอ้ยเนาะหากนั่นพ่อตัวจริงเพิ่น โอ้นี่เด้อันเด้เอ้ยผลเพิ่นก็ฝังติดกับแดนเลยเนาะ
โดย
แบบ
ย้ายไปเลย
แบบนี้แล้วมันจังโอเคนะ
เพราะว่า
เนาะ
เอาไปจังซี่อ้อมก่อน
แล้วบัดยับเข้าไปในแห้งโพดนะนี่แหละบ่ตาจังว่าจักสิว่าแนะนำผิดหรือแนะนำถูกเด้อพี่น้องเด้อเนาะหากว่าถ้าบ่ตาเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแดนเฮามันก็อยากให้ติดๆกันแหล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าในอนาคตจังไปย้ายมันบัดห่วย บ่ได้เด้นะ แต่ว่าทางนี้เพิ่นสิจงเป็นทางนี่เนาะ
โดย
ทางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าดินจัดสรรนี่มันต้องมีทางนะ มันต้องมีทางเที่ยว ท่านก็บ่ได้ ป้าสิถอกเลยบ่บาดนี่ เอ็ด โอ้โธ่ โอ้โธ่ แสดงว่าล้อละคุมเลยบ่
โดยรอดละคุม เฮ็ดไปเอาอันคู่ไปตักน้ำอีกมั้ยล่ะ
ล้อละคุมเลย ฟังว่าแรงผลคือสิบ่ทื่นลงมาทีอีกเนาะ
<laughs> พื้นลงมาก็บ่เป็นหยังเพราะว่าอันนี้มันน้ำ
ถ้าว่ามันสามารถโตแล้วมันก็ได้เนาะ
โดย
เมื่อคืนนี่นี่ทางนี้ก็ถือว่าแห้งเติบเนาะ
โดยอยู่เฮือนน่ะ
บ่ไปจับอึ่งจับกบจับเขียดบ่วะ
บ่มีแต่จับแต่ลูกลูกเปียกเบิด
หัวบ่
โดยทั้งหัวทั้งพระเลย เปียกไปเลยเฮือนน่ะบ่มีหม่องอยู่เลย
ทั้งหัวทั้งพระเพิ่นน่ะเปียกเบิดเลยเนาะ
โดย ลูกผู้น้อยๆน่ะก็เปียกเบิดเลยว่าบ่ได้จับอึ่งจับกบจับแต่ลูก <laughs> โดย
จับแต่ลูกเพิ่นว่า โอ้ย โธ่แดดเวิงๆเนาะ คือว่าอันนี้ยังเหลือจักลักก็เอ้ยเบิ่งตัวที่มันยังเหลือนี่นะเพราะว่าเพิ่น
อันนี้เพิ่นยังเอามาบ่เบิด
ยังเอามาบ่เบิดบ่เสานะ
โดย
อ๋อ
อันนี้เพิ่นเอามาก่อน45ต้น
45ต้น
ยัง23ต้น
ยังจะ3ต้น
โดย
เอา โดยโอ้ทางอ้ายเพิ่นเอาสร้างมาแต่บ้านพุ่นบ่นี่
โดยเพิ่นเอาสร้างมาแต่บ้าน
โอ้เพราะว่าเห็นเพิ่นแล่นมาแล้วก็เอาสร้างเมื่อแล้วเนาะ
โดยเพิ่นไปนอนอยู่เฮือนทางเฮือนเอื้อยเพ็ญ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะดีใจนำแต่ละคนเนาะมีเฮือนมีซาน
โดย
เป็นที่เรียบร้อยส่วนน้องมีน้องไม้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
คักไปจ้ะเดี๋ยวไปเอาดินไม้เพิ่นอีกเนาะ
โดย
อีก บาทนี้ก็เบิดละบาทนี้ เพิ่นก็เตรียมปลูกอันก่อไม้ใช่แล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่คือห้องน้ำนี่จำเอื้อยคุดนี่เอื้อยคิดว่าจะเฮ็ดทางใด
ทางนี้
แก่ชุดเลยเนาะ
โดยใจสุด
แก่ชุดเลย
เพราะว่า อันน้ำอยู่นี้แบบบ่อยากให้ติดกันค่ะ
แม่น
ให้อยู่ห่างๆ
เอา เอาดีฉัน ไปใช่เนาะ ไปสวดเอาดินมาใส่อีกก่อน เดี๋ยว คักพี่น้อง เพราะว่า เอื้อยว่าเป็นคนไปสร้างเองชาวอันนี้
ทางสบุญ
เอา เดี๋ยวว่าไปสร้างเองเลยนะ
<laughs> ทางสบุญเพิ่นสร้างให้
แต่ว่ามีแผนที่ย้ายออกมานี่ไปไว้อยู่บ่นี่
โดยก็อยากมาไว อยากมาแต่ว่าก็ติดที่ว่ากระต๊อบน่ะ ย่านฝนตกนี่แหละถ้าว่าเฮาอันม้างปุบปับมาบัดเดียวเพราะว่าม้างก็ได้ม้างเบิด หั้นนะ
แต่ฝนตกเนาะ
โดยแล้วย่านฝนตกคันว่าสิม้างแต่ทางหน้าออกมา ผัดแป้นปูบ่มี สังกะสีน่ะได้อยู่แต่ว่าแป้นปูน่ะบ่มีเพราะว่าเกยนอกหั้นนะ คันว่าม้างเบิดผัด เฮาก็จักสิว่า
แม่นมันบ่มีบ่อนนอนทางเฮ็ดบ่ทันเนาะ
นอนอยู่ไส แม่นอีกอย่างก็ไกลเติบหั้นนะ
โอ้
ได้อีกอย่างก็
โดยโดย
แก่มากก็ บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิแล้วว่าซั่นซะ เรื่องอยากมาอยากมาแต่ว่า ก็ฟังเบิ่งสิปลูกกระต๊อบ ไว้ คันว่าแบบแห้งหั้นนะเฮาจังไปมาก
คือเว้าแล้ว คือบ่าวต้าเว้าแล้วใช่ว่าเฮามีใช่ว่าคักแท้มันก็ มีงบอีกจักหน่อยหนึงพอได้ซื้อหญ้าซื้อหยังมาปลูกไว้ซะก่อนสินะ
โดยแล้วจังมากแบบนั้นได้
แม่นมันจังค่อยมากมาได้
โดยแต่ถ้าเฮาบ่มีเฮาก็ มากแต่เกยมาเฮาก็สิได้แต่มุงแต่ว่าบ่มีแป้น
หรือว่า ซื้อแพยางมาแบบนี้ซะก่อนสินะ
โดย
เพราะว่าการเฮ็ดกระท่อมกับมื้อหนึงมื้อเดียวบ่แล้วได้เนาะบ่แล้ว
โดยบ่แล้ว
บ่แล้วพี่น้องเนาะ เอ้ามีแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนลวงลายดอกพี่น้องเนาะได้ขนมหัน
โดยบ่มีหยังก็บ่เป็นหยังมาเยี่ยมมายามก็ดีใจแล้ว
มาต้อน แวะมาเยี่ยมเนาะหลังจากชื่อดินชื่อดอนกันแล้วก็มาอัปเดตนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่ง แล้วก็จักมื้อก็ยังสิไปหาทั้งแม่ตู้แก้วบัดนี้เนาะทางบาต้าได้ซื้อให้อยู่ทางบ้านดงบางแงวก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทาง พระอาจารย์เพิ่นกับลูกทีมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นก็ยังบ่ได้ไปอัปเดตเบิ่งว่าเรา ได้ใบยุกง่ายหยังมาเรียบร้อยแล้วบ่สินะแต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็ สิลงไปทางเฮือนน้องชุดใจก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็ไปทีละสเต็ป แต่ก็มื้อต่อไปก็อาจจะขึ้นไปส่งรถน้องนุ่งเพิ่นตามที่เว้ากันไว้สินะ อย่างน้อยเพิ่นก็สิคล้องเด้ผู้เพิ่นอยากใช้อยากหยัง มื้อนี้ก็ ไปงานดอกงานแต่งชาต้าเพิ่นแล้วก็สวยแน่แล้วก็ลงมานี่เนาะมันใกล้แน่สินะ มีแต่ว่าหาเนาะหาลานมาเฮ็ดซอยบ่ได้จ้างบ่ได้วานพี่น้องเอ้ย เอ้าก็มีแต่ว่าจังซั่นก็สิให้ทาง
หาน้องชาย
เอื้อยเพิ่นแหละเนาะพอได้ให้ค่าน้ำเมือกน้ำมันรถเพิ่นหรือว่าซื้อเอ็มร้อยสู่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็หาเนาะหาลูกหาหลาน หาพี่หาน้องมาซอย อ่ะน้องเอ้ยเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้
ปันให้เนาะโด
อ
ยบ่เป็นหยังเนาะมีแต่ว่าสาธุเนาะพี่น้องเนาะเอาบุญนำกัน เฮ็ดจังใดช่วยกันคนละนิดละหน่อยเท่าที่ช่วยกันได้นั่นแหละ
โดย
บ่ต้าก็นี่แหละเนาะพอได้รายได้จากโฆษณาหรือว่ารายได้จาก YouTube ที่พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งให้นี่แหละที่ว่ารายได้คุมื้อนี้ก็ได้นำพ่อแม่พี่น้อง FC แหละเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นของบ่ต้าผู้เดียวได้พี่น้องเนาะในการแบบเอาเงินเอาคำให้เทื่อเล็กเทื่อน้อยก็ได้ แต่จังว่าเขามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาก็สิได้จบคลิปอยู่นี่เลยได้บัดนี้เนาะเอ้ยเนาะมีแต่ว่า
โดยขอบใจบ่ตาหลายๆเด้อเดินทางปลอดภัย
ขอบใจเด้ อซะเด้อ โดย
ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเด้อสาธุ
สาธุเนาะอ่ะขอแต่นี่แล้วบาดนี้คืนเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังใดก็ขอบมุกขอบใจทั้งน้องแววตานำโดยที่เป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ยเบิ่งทางมือกล้องเฮานี่เนาะ โอ้ย <laughs> โดย เอา สบายดี บันทึกแล้วล่ะบ่คลิปละบัดนี้
แม่น
ไป ซั่นจะบันทึกแล้วก็พู้นแล้ว บัดนี้เตรียมไปหาทางน้องหมู่เพิ่นก่อนเนาะ จักเล็กจักน้อย ง่อยสิว่ามา บัดคือถามผู้หนึ่งผู้เดียวซี้นะ คือบ่ทั่วบ่ถึงว่าซั่น ก็สิไปทางพุ้นละบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ หากว่าเว้าผิดพลาดประการใด เว้าบ่ม่วนโนนหูจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง